โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะครับผมโหเป็นกล่องสมบัติเลยนะครับผม ซึ่งเป็นเกมของค่าย PG เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมต้องเข้ามาทุนน้อยเช่นเคยครับผม500ครับผมเริ่มต้นแบบสวยๆ ทุนเท่านี้กำลังดีผมจะเริ่มต้นที่ซัก เริ่มต้นเท่าไหร่ทุน550ไปเลยกดเทอร์โบไปด้วยนี่ครับ มาครับเติมมา500เล่นไปหมุนที่50ไปเลยครับอ้าวสวยเลยครับต้นลงมา เฮ้ยได้เข้าเลยปะเนี่ย250อ้าวได้เข้าอ้าวสวยครับผมได้เข้าฟิลิปปินส์เลยเฮ้ยสวยครับผมเล่นที่นี่เฟี้ยวครับผม เนี่ยบอกเลยถ้าใครอยากตามมาเล่นที่นี่ครับผมไปดูคอมเมนต์ให้ปักหมุดใต้คลิปได้เลยเนี่ยครับผมได้หมุนฟรี7ครั้งครับผมตัว K เปลี่ยนเป็น Y ไป จัดไป6หมุน7หมุนไป น้ำเต้าโอ้โหน้ำเต้าขาดหนึ่งช่อง มาครับ เพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอัพทุกวันเลยนะครับ โอเคสวย87คะแนนครับผมสวยมาบวกมาอีกหนึ่งหมุนครับ โอ้ตอนนี้คะแนนขึ้นมา800แล้วทุกคน สวยตัว Y นี่ครับผมตัว Y มา160มาอีกแล้ว130ครับผมนี่ทองรออยู่นี่ครับเชื่อมอีกแล้วก็ดิ่ง80ครับ มาลงมาลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ combo ไหมโอ้โหไม่ combo ครับเฟยทิ้งไปเอ้ยเครื่องราง เป็นตัว Y สวยเท่าไหร่ครับ600สวยครับผมสวยๆที่สุดท้ายรวมเท่าไหร่8หมุน 1097ครับผมสวยๆถือว่าเลิกดีไปตอนนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่มครับ100ไปเลยทุกคนไปลุยนี่เป็นไง100โอ้โหลองคอนโทรครับผมบอกแล้วว่าเล่น ปรับหมุนขึ้นไปแบบนี้ครับผมบอกว่าลงมาจังๆแบบนี้เน้นๆครับผม นี่ทุกคน4,000เน้นๆทุกคนทุนน้อยก็แตกแบบนี้ได้ครับผมถ้าเล่นที่นี่นะ ไปดูคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดได้เลยใครอยากรู้นะครับผมไปที่100นี่แหละโอ้โหมันไปทิ้ง มาตัวเอเต็มแถวสวย มาครับผมระวังครับโตมา ครับผมสวย3,600วันไม่กานะครับ โหเป็นสีเขียวสวยหยกทองโอ้ยตอนนี้9,000แล้วลงไปอยู่ที่นี่แหละอ้าวสกัตเตอร์ลงมาอีกแล้วสวยๆรับรางวัลไปก่อน500คะแนน ไปครับผมดูว่าอะไรจะเป็นตัว Y ครับรอบนี้ ตัว Q ครับผมสวย ตัว Q เห็นมันตัว Y นะไป7โมงครับรอบนี้โอ้น่าจะหยุดได้แล้วนะผมมาถึงขนาดนี้แล้วเรากำไรแค่ หมื่นก็พอนะครับผมไม่ต้องเป็นโลภมากนะ โอ้ยมาครับผม40มา10ครับ มาเท่าไหร่ เหลืออีก3หมุนมาเครื่องรางมา80 มาอีกแล้วโอ้โหตัวเจกับกระดิ่งครับ490สวยหมูเพิ่มอีกเป็นหนึ่งครับผมได้เพิ่ม3หมุนมา เพิ่มมาเรื่อยๆขอเพิ่มอีกเยอะๆเท่าไหร่780สวย มา combo ตัว Q combo ไหมต้อง combo แล้วตัว Y ครับผม สวยแล้วมันก็โต หรือว่าเกียร์แนครับผมรอบนี้เปลี่ยนเป็นอะไรโอเคโอ้ย2,325ถือว่าเฟี้ยวเลยครับผม จบสวยๆเหมือนกันโอ้ยขอเต็มหน้ากระดานได้ไหมทอง มาขอเต็มหน้ากระดานมาจัดให้นี่ครับผมจัดให้บอกแล้วเล่นที่นี่จัดให้ครับผมแต่ดีจริงๆ อย่าลืมไปดูนะทุกคนคอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับผมทุกคน เนี่ยรับรองช่วงเวลาเล่นก็เย็นๆเลยครับผม5 โมงถึง3 ทุ่มเนี่ยเวลาดีของค่าย PG นะ ไปครับผมลงมา super mega แล้วไปเรื่อยๆครับผม 8,520 คะแนนครับผม รอบนี้ถือว่าปิดท้าย หมุนสวยๆครับผม ไปดูครับผม 1245ครับผมสวยๆรวมๆเท่าไหร่ 21,742ครับผมจากเริ่ม500คะแนนนะผมแต่มาสวยๆแบบนี้เราต้องหยุดแล้วนะครับผมโอเคไปโลภมาครับผมตอนนี้เล่นกำลังพอดีนะครับโอเคครับผมขอทุกคนเก่งๆแต่เยอะๆนะครับผมใครอยากไปตามก็ไปดูคอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ